หน้าที่ของพ่อพ่อขอตัวละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะลูก
เด็กพ่อ
หืม
คือหม่อมฉันน่ะไม่เคยเลยอ่ะ
ไม่เคยเลย
องค์หญิงเพคะ ถ้าองค์หญิงทำไม่เป็นหม่อมฉันทำแทนให้ไหมเพคะ
เออนี่ให้นางข้าหลวงทำให้ดูไหม
ไม่อ่ะ
นี่ระดับปริญญาโทเลยนะ
เด็กพ่อ
อ่าพ่อเชื่อนะผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ด้วยกันให้ธรรมชาติมันพาเราไป
ขอบพระทัยเพคะ
เกิดอะไรขึ้นเราเรียกพ่อดังๆเดี๋ยวพ่อมาช่วย
เพคะเสด็จ
ขอให้มีความสุขมากนะลูกนะเออ
เพคะ
ระวังตกบันไดด้วยนะลูก เออ
ดูสิ
ไปลูกไปนะลูก
เด็กพ่อนี่รู้ใจลูกหญิงจริงๆเลย เออ ดู ตายแล้ว อุตส่าห์ใส่ชุดนอนไม่ได้นอนมารอเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ขวัญฟ้า ดูสิ โอ้ย แหม ยิ่งมองใกล้ๆก็ยิ่งหล่อ ถูกใจหญิงเหลือเกิน แล้วก็ ตายแล้วจะต้องทำยังไงเนี่ย ไม่เคยมีผัวซะด้วย นอนก่อนนะจ๊ะ นอนจ้ะ ลำพังแบกตัวเองก็ลำบากพอแล้ว จะต้องมาแบกเธออีกนะ อุ๊ย ตายแล้ว ขวัญฟ้าเนี่ยรู้ใจหญิงจังเลย เด็ดพ่อก็เหมือนกัน รู้ว่าวันนี้ เป็นวันเกิดหญิงสร้อยสุนทรี ดูสิ พกเทียนมาดุนไปเยอะเลย ถ้าอย่างนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเชิญทุกคน มาเป่าเค้ก Happy Birthday สร้อยสุนทรีไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มโหรีหยุดค่ะ จะเริ่มเป่าเค้กแล้วนะคะ เปรี้ยวหยุดบรรเลงจะเป่าเค้ก จะเริ่มแล้วนะคะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. เป่าเลยนะ กล้ามเป็นมัดๆเลยอ่ะ ขวัญฟ้าจ๋า ตั้งแต่หญิงเกิดมา หญิงไม่เคยมีใจให้ชายใดเลย หญิงรักขวัญฟ้าตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น ถ้าอย่างนั้น มาเป็นคู่ครองของหญิงสร้อยสุนทรีนะจ๊ะ อยากจะได้อะไร หญิงจะหามาให้ทุกอย่างเลย ขวัญฟ้า มันติดพุง
ลืมทั้ง
หญิงรักขวัญฟ้านะ
จะตกเตียง
โอ้
ไม่ถึงอ่ะ กอดก็อย่างเดียวก็ได้ เขาเรียกว่า ความสัมพันธ์แบบบลูทูธ แค่มองตาก็ท้องแล้ว หญิงรักขวัญฟ้านะจ๊ะ ขวัญฟ้าจ๋า
ขอให้สุนทรีเธอมีความสุข
ระวัง ระวังพี่บิ๊กไปมองคนอื่นนะ
นอนเตียงขนาดนี้เหมือนนอนกันอยู่สามคนครับท่านผู้ชม
พี่อาวัน
ยาเริ่มอ่อนฤทธิ์ลง
พี่อาวัน ขวัญฟ้าปวดหัวจังเลยพี่
ขวัญฟ้าเริ่มรู้สึกตัว
โอ้ย พี่อาวัน ทำไมขวัญฟ้าเวียนหัวขนาดนี้เลยพี่ พี่อาวัน พี่อาวัน
เหมือนมีอะไรมาโอบกอดร่างเขาอยู่ พอลืมตามาเห็น ถึงกับตกใจ
เสียงอะไร ฮะ สุนทรี
จะรีบกลับ
ฮะ วันฟ้า
ตายแล้ว
อะไรเนี่ย สุนทรี
เด็ดพ่อ
เฮ้ยทำไมนอนเป็นขนมอย่างงี้วะ
บอกบอกฉันลุกไม่ขึ้น
โอ้
เดี๋ยว
อีหนู เกิดเรื่องอะไรขึ้นฮะ
เสด็จพ่อ
หมายความว่ายังไง
ตายแล้วลูกหญิงเสียหายหมดแล้วพี่คะ
ขวัญฟ้ามาทำอะไรที่นี่
ก็ขวัญฟ้าด้วยสิพี่คะ
ทำไมลูก
เมาเข้ามาในตำหนัก มาลวนลามลูกหญิงมาขืนใจลูกหญิงพี่คะเสด็จพ่อ
ขวัญฟ้า
ไม่ใช่นะพี่ยักษ์ค่ะ
ตายแล้ว
จึงกล้าทำเรื่องเช่นนี้ได้ยังไง
กระหม่อมฉันไม่ทำเรื่องแบบนั้นแน่นอนพี่ยักษ์ค่ะเชียงของ
ทำไมพูดแบบนี้ล่ะ
กระหม่อมฉันจำได้เมื่อคืนนี้
ตายแล้ว
กระหม่อมฉันทูลลาพระองค์กลับบ้าน แต่ว่า อยู่ดีๆกระหม่อมฉันมาอยู่ที่ในตำหนักนี้ได้ยังไงกระหม่อมฉันไม่รู้
ทีนี้อะไรกันต่อ ลูกสาวเราเป็นฝ่ายเสียหาย
กระหม่อมฉันสาบานได้นะพี่ยักษ์ค่ะ
เรื่องนี้จะต้องรับผิดชอบ
ใช่
โดยการที่เจ้าต้องแต่งงานกับลูกสาวเรา
แต่งงาน ขอเดชะ กระหม่อมฉันไม่สามารถแต่งงานได้พี่ยักษ์ค่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่ากระหม่อมฉันมีเมียแล้วพี่ยักษ์ค่ะ
ฮะ
มีเมียแล้ว
มีเมียแล้ว ไม่เอานะลูกนะ
มี เมียแล้วหนูก็จะเอา
ไม่เอา
หนูอยากได้อยากได้อยากได้อ่ะ
โอ้โห แค่นี้ไม่พออีกเลยฮะไม่เอาเร็ว
เด็กพ่อลูกหญิงอยากได้อ่ะ
เอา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 เดี๋ยวพ่อจัดการให้ ขวัญฟ้า ฉันเข้าใจดีนะ คนรูปร่างหน้าตาดีมีฝีมือ ย่อมเป็นที่หมายปองของผู้หญิงเป็นธรรมดา แต่สิ่งที่ฉันอยากรู้มากที่สุด ผู้หญิงที่โชคดีคนนั้นเขาเป็นใครกัน
เมียของกระหม่อมฉันเดิมมีชื่อว่านวลจันทร์พะยะค่ะเป็นเฉลยอยู่ที่แผ่นดินเชียงของนี่แหละพะยะค่ะ
เป็นนางเฉลย <laughs> เอา เมื่อฉันรู้แล้วก็ดี เพราะฉะนั้น ฉันจะสั่งให้ทหารของฉัน ปลดปล่อยเมียของขวัญฟ้า ให้หลุดพ้นจากการเป็นเฉลย ข้อสำคัญที่สุด ฉันจะพระราชทานแก้วแหวนเงินทอง เมียเจ้าอยากได้สักเท่าไหร่ ฉันให้ได้ ตามที่ใจต้องการ
เป็นความจริงเหรอพะยะค่ะ เป็นพระมหากรุณาล้นเกล้ากระหม่อม ที่องเชียงของรักและเมตตาครอบครัวของกระหม่อมฉันกระหม่อมฉันจะรีบนำข่าวดีไปบอกให้เมียกระหม่อมฉันได้รู้เดี๋ยวนี้เลยนะพะยะค่ะกระหม่อมฉันทูลลาพะยะค่ะเชียงของ
ช้าก่อนปันฟ้า ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อเจ้า แต่งงานกับลูกสาวเราเท่านั้น
ขอบพระทัยเพคะ
ขอเดชะพระยะค่ะเชียงของ ชีวิตนี้ของกระหม่อมฉันขวัญฟ้า ถึงแม้ว่า จะต้องลำบาก ไม่สุขสบายเหมือนคนอื่น แต่กระหม่อมฉันก็มีความสุขพะยะค่ะถ้ากระหม่อมฉันได้ใช้ชีวิต อยู่กับเมียอยู่กับลูกของกระหม่อมฉัน อยู่กับพี่ พี่ชายของกระหม่อมฉัน เพียงแค่นี้ชีวิตนี้กระหม่อมฉัน ก็ไม่ขออะไรไปมากกว่านี้แล้วนะพะยะค่ะ แต่ถ้าหากแม้ว่าวันนี้กระหม่อมฉันต้องมาตัดต้องช่องน้อยเฉพาะตัว เพื่อความสุขสบาย และต้องทิ้งทุกคน กระหม่อมฉัน ขอลาออก จากการเป็นแม่ทัพพะยะค่ะ กระหม่อมฉันทูลลาพะยะค่ะ
ไอ้เท้าคำลือ ไปยังไง เล็งไปตัดหัวไอ้นวลจันทร์และนำมาถวายกูเดี๋ยวนี้
ช้าก่อนพะยะค่ะไม่ใช่ของ กระหม่อมฉันยอมแล้วพะยะค่ะ
ยอมแล้วเสด็จพ่อ
ขอให้มีความสุขมากๆนะลูกนะ
ขอพระทัยเพคะ
เพราะฉะนั้น วันรุ่งพรุ่งนี้เตรียมตัว ข้าจะจัดการอภิเษกสมรสระหว่างเจ้าและสร้อยสุน ทรี
ผมใช้ของ
สิ้นคำรำไร
ไว้ชีวิตเมียไว้ชีวิตลูกของกระหม่อมฉันด้วยไม่ค่ะ กระหม่อมฉันยอมแล้วกระหม่อมฉันยอมแล้วไม่ค่ะ
สมใจแล้ว ไม่ต้องร้องนะจ๊ะขวัญฟ้า
เราคิดขัดขืน เขา ยืนคำขา
ฉันเป็นเจ้าสาวแล้ว
เราก็ไม่อาจโต้แย้ง พี่กลพี่เล่น เล่นของแรง เขาใช้ไม้แข็ง ข้าเข็ด
ขวัญฟ้า ไม่ต้องเสียใจนะจ๊ะ มาอยู่กับหญิงสร้อยสุนทรี
นวล
เธออยากจะได้อะไร สร้อยสุนทรีจะหาให้เธอทุกอย่าง ขอเพียงแค่เธอรักฉัน แค่นี้นะฉันก็มีความสุขแล้วนะจ๊ะ แต่แล้ว พี่ มนต์ น้องต้องเป็นเมีย จะให้ เพราะเคลียแนบข้าง ถึงเช้าเย็น ไม่เว้นว่าง อย่าเขินกลางต้องเห็น
หัวใจรันจวน นึกถึงวันเจ้า
ไม่ต้องร้องนะ
คิดถึง เมียเรา และลูก
ตื่นเต้นจังเลย
หวนเสียงประสาท ตัดขาดสุข
ไม่ต้องรอ
เมียคงเป็นทุกข์ ไม่เว้น
รักเมียมาก
พี่เหมือนชาย ใจชั่ว รับบท เป็นผัว จำเป็น
ขวัญฟ้า ฉันมีความสุขที่สุดเลย ขวัญฟ้าจ๋า
พี่ขอโทษนะนวล
แต่ว่า
พี่จะไม่ยอมให้นวลกับลูก ต้องมาตกอันตรายเพราะพี่ พี่ขอให้กลับไปหานวลกับลูกแล้วนะนวล พี่ขอโทษนะนวล พี่ขอโทษ
ขวัญฟ้าจ๋า หญิงพร้อมนะจ๊ะขวัญฟ้า หันมาทางนี้หน่อยสิจ๊ะ หญิงพร้อมแล้วนะ จะอุ้มท่าไหนดี จะไปรอดไหม เร็ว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  แหมทำไมขี้อายไปได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่บริการถึงที่ ผลพ่อจ๋า